เดตอาการก่อนเลยครับหมอ
ครับผมก็เอ่อตอนนี้ก็จริงๆดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับประมาณปีเกือบเกือบหกเดือนแล้วที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง อ่าจริงๆก่อนหน้านี้ผมพักออกกำลังกายไปไปเกือบสามเดือนเพื่อรักษาแบบ จริงๆหมายถึงว่าที่ผ่านมาก็รักษาจริงๆแต่ว่าเอ่อการรักษาแต่ละแต่ละแต่ละคุณหมอก็ไม่เหมือนกันแล้วกันผมเองมีความคาดหวังว่าอยากจะกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยเอ่อ มีวินัยค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยครับแล้วก็งานเนี้ยงานเอ่อ Innovation Thailand Run เนี่ยจริงๆเป็นงานแรกเลยหลังจากที่ผมบาดเจ็บมาในการที่ผมจะได้กลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเหมือนเหมือนเป้าหมายที่ทดสอบดูว่าเฮ้ยเราจะกลับมา
ไหวไหม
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 <laughs> ทำกิจกรรมเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็เป็นเป้าหมายที่ผมทำให้ผมต้องแบบเริ่มกลับมาซ้อมแล้วก็ดูแลตัวเองเราซ้อมหนักมากก็ไม่ได้แล้วก็ต้องเหมือนปรึกษากับแพทย์แล้วก็นักกายภาพไปด้วยว่าเอ้ยตอนเนี้ยเรามีอาการเป็นแบบเนี้ยถ้าเราซ้อมแล้วเรามีเจ็บแบบนี้เราทำยังไงอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วกันให้คนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยประเภทไหนเนี่ยได้มีมีกำลังใจในการกลับมาเอ่อฟิตแล้วก็ออกกำลังกายได้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์
อย่างนั้นตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ที่ว่าเราเรารู้สึกได้ว่ามัน
คือคือผมคิดว่าส่วนตัวความรู้สึกผมอะประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แหละเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อต้องใช้เป็นบางจังหวะดีกว่ามันก็อาจจะทำให้มันกระทบกระเทือนแล้วก็เจ็บอย่างเช่นตอนนี้
มันดูมีอาการเป็นแบบเจ็บแผลบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
<laughs> ก็เจ็บ เอ่อชาครับจริงๆมันชาลงแขนแล้วก็คอคอก็จะปวดจะตึงอะไรเงี้ยฮะ
อย่างเวลาจะมาวิ่งหรือจะออกกำลังกายเราต้องปรึกษาคุณหมอตลอดไหมเวลาจะทำ
คือคุณหมอก็จะบอกเลยว่ากิจกรรมไหนที่ที่ทำได้กิจกรรมไหนที่หนักเกินไปอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันกระทบกระเทือน ข้อต่อ มากๆจนเรารู้สึกว่ามันมีอาการแปลบหรือมีอาการตึงก็ให้เราหยุดแล้วก็ประคบน้ำแข็งก่อนเป็นเบื้องต้นอะไรเงี้ยครับแล้วรอดูซิว่าเอ่อหลังจากประคบน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันมันมีอาการเป็นอย่างไรมันดีขึ้นไหมถ้ามันไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องเข้ามาดูกายภาพอะไรเงี้ย
วิธีการรักษาตอนนี้ก็คือกายภาพอย่างเดียวเลย
อันนี้พี่ท็อปลอง
กายภาพใช่ครับใช่ครับ
อ๋อทำอะไรไม่ได้เลยผ่าตัดก็ไม่ได้
คือ คือมันเป็นมันเป็นเอ่ออาการที่ คุณผ่าก็ได้
อืม
แต่ไม่การันตีนึกออกไหมถ้าเราผ่าก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะหายกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเลือกผมเลือกกายภาพ
อ๋อ
อืม
เลือกที่จะกายภาพแล้วก็ทำให้เอ่อ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเราแข็งแข็งแรงขึ้นดีกว่า ครับ
มันหงุดหงิดไหมคะอย่างเราเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
โห มากมากคือจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยช่วงหนึ่งผมรู้สึกว่าผมซึมเศร้าเลยนะเพราะว่า
อืม
คือตื่นเช้ามาเราเคยเข้ายิมเลย
อืม
ตอนเย็นเราเคยอยู่สวนเนี่ยไปวิ่งแล้วอยู่ดีมันทำไม่ได้เลยอ่ะมันต้องแบบหยุดพักไปแล้วมันก็เหงามันรู้สึกแบบ
มันนอยมากไหมคะ
มันนอยผมก็ได้แต่นอนอยู่ที่ห้องแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยงานเราก็ทำได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยบางบางเอ่ออย่างมันอาจจะต้องหยุดพักไปเล่นแอคชั่นอย่างเงี้ยผมก็เล่นไม่ได้
อืม
หรือเล่นได้ก็แค่แบบน้อยมากๆอะไรเงี้ยครับ
ความมันคือเป็นซึมเศร้าถึงขั้นปรึกษาคุณหมอป่ะพี่ท็อป
คือคือยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแค่ความรู้สึกเราอ่ะเหมือนเราเราเป็นคน
อ๋อมัน มัน fail มัน
มัน fail อ่ะมัน fail ในใจอ่ะแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าผมจะต้องแบบปรึกษาแพทย์อะไรอย่างงี้นะผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเหงาจังเลยอ่ะทำทำไมเรากลับไปทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเราต้องแบบยอมรับมันวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คืออารมณ์เราก็เลยส่งผลกระทบกับงานไปหมดเลยเหรอคะ
คือคือต่อความรู้สึกมากกว่า
อืม
แบบเราเราเคยมี energy อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไองานเราอ่ะมัน energy มันสำคัญการไปแล้วเจอคนแล้วมันสดใสกับไปแล้วเรารู้สึกหงอยหงอยอ่ะมันก็คนละเรื่องกันอะไรเงี้ยครับ
เราพักไปนานไหมคะพัก
ครับ
ปีครึ่งครับ
ตั้งแต่ แล้วแล้วช่วงนั้นเรา heal ตัวเองยังไงบ้าง
อืมโหผมทำทุกอย่างนะใครว่าดีอะไรผมทำหมดอะ
ค่ะ
หมอไหนว่าดีผมก็ไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทั้งฝังเข็มกายภาพก็มีหลากหลายประเภทแล้วแต่คุณหมอแต่ละท่านก็มีวิธีการวินิจฉัยโรคไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับมีวิธีการรักษาที่ไม่เหมือนกัน
แต่ล่าสุดก็อยู่
เราเราถึงขั้นเสียน้ำตาเลยไหมฮะตอนที่เรา fail กับงานแบบว่า มีไหม
มัน ผมว่ามันเป็นอารมณ์น้ำตาตกในอ่ะพี่
อ่า
จริงคือ มันเหมือนแบบสมมุติว่าถ้าเราไปไปที่สวนใช่ปะเราเดินได้นะ
อืม
แต่เวลาเราเห็นคนวิ่งผ่านไปอ่ะ
เราก็อยากวิ่งเนาะอะไร
เราก็อยากท
เราก็อยากทำนึกออกไหมเราแบบเคยแบบหนึ่งชั่วโมงเราเคยโอ้ยเราวิ่งขึ้นบันไดได้เราเก็บได้เป็นสิบกิโลอย่างเงี้ยตอนนี้เราได้แค่เดินหงอยๆไปเรื่อยๆเห็นคือมันไม่เหมือนกันเลยความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
เออ อย่างตอนนี้พี่ลองวิ่งบ้างไหมคะแบบ
ลองครับ
ได้ประมาณกี่กิโลได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ จริงๆวิ่งได้ประมาณสักสามสี่กิโลแต่ไม่ได้วิ่งตลอดนะคือผมจะวิ่งแบบประมาณสักสามร้อยเมตรพักหนึ่งร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมากกว่าวิ่งยาวไม่ได้ยังไม่ได้ตอนนี้
ค่ะวิ่งเดิน
อย่างส่วนหนึ่งที่แบบกำลังใจดีขึ้นเนี่ยเพราะคนครอบคนในครอบครัวแล้วก็คนใกล้ตัวด้วยไหมคะพี่ท็อป
ใช่ครับ ก็ครอบครัวก็ให้กำลังใจอยู่แล้วครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าระวังอย่าแบบ
ำอยาก
เหมือนอย่าหักโหมอย่าอย่าคิดว่าเฮ้ยตัวเองทำได้แล้วแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมจะระวังมากๆเพราะว่าเออเราเราค่อนข้างจะไม่อยากจะให้มันรุนแรงเท่าตอนแรกเพราะว่าตอนแรกมันขยับแขนไม่ได้แล้วมันจะลำบากคนในครอบครัว ครับ
อ่าแต่ก็ที่
อย่างอันนี้เราทุ่มอะไรเห็นบอกว่ารักษาหลายหลายที่อะไรเงี้ยทุ่มค่ารักษาไปหมดหนักมาก
จริงผมว่าเยอะมากนะ ค่อนค่อน
เจ็ดหลัก
ไม่ถึงไม่ถึงหรอกครับพี่ไม่ถึงหรอกครับก็ไม่เคยรวบรวมนะแต่แต่คือคือถ้าถ้าถ้าใครที่เคยเอ่อรักษาแนวเนี้ยก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าหนึ่งครั้งในการที่ไปกายภาพอ่ะมันก็ ก็ประมาณนึงอ่ะใช่ค่า consult ของแพทย์อีกค่า เอ็ม อาร์ ไอ ค่าเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยครับแล้วมันต้องหาต่อเนื่องด้วยมันก็จะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาอะไรเงี้ยครับ
มันทำให้มุมมองการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนเลยครับพี่เปลี่ยนเลยคือ เอ่อ บางครั้งอะเราคิดว่าเราแข็งแรง บางครั้งเราคิดว่าเราสุขภาพดีอายุเรายังน้อยเราอาจจะประมาทในบางอย่างไปแต่พอเราบาดเจ็บขึ้นมาแล้วเนี่ย มันบางครั้งมันไม่คุ้มเลยมันไม่คุ้มเพราะว่าเรายังต้องเหลือชีวิตเรายังมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเรายังมีคนข้างหลังที่เราต้องดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
โห มันมันคิดเยอะขึ้นมันคิดเยอะขึ้น
คนรู้ใจฉัน
ย้อนย้อนไปนิดนึงมันเกิดมาเกิดมาจากอะไรอ่ะ
อ่าผมผมถ่ายซีรีส์แอคชั่นแล้วก็บาดเจ็บ
อ๋อ
ใช่ครับบาดเจ็บ
อ่ะอย่างหวานใจล่ะพี่
แล้วคน
ครับ
พี่ท็อปเอาตรงๆเลยหวานใจ
คอยดูแลไหมคะ
ให้กำลังใจไงบ้างคะพี่
ว่า ว่าจะคุณแม่
พี่ท็อปบอกมีคนคุยอยู่
มี
พี่ท็อปบอกแหละว่ามีคนคุยอยู่
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เขาดูแลยังไงบ้างคะแบบเออ
เออพี่ท็อปเอาตรงนี้แหละ
เอ่อเขาก็ให้กำลังใจครับ
เขาดูแลด้วย
ให้กำลังใจแหละหมายถึงว่าเอ่อ ก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะคอยห้ามว่าอย่าอย่าหักโหมมากนะอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคน
ฮะคุณหมอจะเยียวยาเราได้ครับ
แต่ดูคนนี้พี่ท็อปจะไม่ค่อยอยากเปิดเลย
ฮะก็กำลังคุยอยู่ใช่ครับค่อยๆคุยไป
ประมาณ
จริงๆแล้วคือเขาเอ่อจะพูดว่าไงเดี๋ยวเขาชอบ เขาชอบความเป็นส่วนตัวมากกว่า
อืม ก็คือเป็นคนนอกวงการเนาะ
ครับครับ
อันนี้คุยคุยมานานหรือยัง
ครับมันมาประเด็นนี้ได้ยังไงครับ
ประเด็นพยาบาลส่วนตัว
ประเด็นพยาบาลส่วนตัวเหรอฮะคือจริงๆเราก็คุยกันมาสักสักพักหนึ่งฮะใช่ครับ
อันนี้ถึงปีแล้วหรือยังคะพี่เกินปีหรือยัง
ครับ จำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็คุยกันมาสักพักหนึ่งอะฮะครับ
เราเราประทับใจเขาตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อันมันมันไปกันใหญ่นะครับผม
อ่าแต่อันนี้ยังไม่เรียกเรียกแฟนไหมคะพี่หรือยัง
ไม่ไม่ครับเราก็คือเป็นจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนๆกันแหละครับผมก็คุยกันนี่แหละฮะ
อืม
ครับ
เหมือนมันซึมซึมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่ะ
ฮะพอดีเราซึมเขาก็เลยซึมฮะ
อ่า อ่ะ อย่างล่าสุดค่ะพี่ออกพี่ทอไปออกห้องเชือดมาหลายคนอ่านแล้วฮือฮามากเลย
ครับผม
แซว
เขินไหมคะ
เออครับครับ
ออกไปเล่าก็แบบ
คือคือจริงๆแล้วเราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขนาดนั้นนะนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เป็นรายการเพื่อนแหละรายการนิวแล้วก็พี่อุ้มอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ YouTube ด้วยก็ก็คุยกันแบบขำๆเฮฮามากกว่าคือคือเอ่อคือถ้าอ่านมันอาจจะดูแบบ
เออเอาวือวา
รุนแรงไปนิดนึงแต่เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้มีความตั้งใจจะให้มันเป็นอะไรแบบนั้นมันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนคุยกันมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
มีคนมาแซวเยอะไหมคะหลังจากที่
ก็มีเพื่อนแซวไปครับผมก็เออเขินๆเหมือนกันครับผม
เออเป็นคอนเทนต์ขำๆอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ใช่จริงๆแล้วเอ่อมันก็เป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเราคุยกันแบบสมัยเด็กๆอ่ะมันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เอ่อ
สมัยเด็ก
จริงๆมันมันก็เป็นเหมือน เด็กมากๆอะเนาะเราเราก็ไม่รู้หรอกว่า ตอนนั้นน่ะมันถูกผิดหรือมันอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นการเหมือนแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนนั่งฟังกันเฉยๆครับ
แต่ในช่วงหนึ่งของรายการก็มีบอกด้วยว่าเราไม่ค่อยจะเอ่อวันนั้นหนึ่งเนื้อต้องตัวผู้หญิง
ยังยังไงนะฮะ
ไม่ค่อยจะ
ชอบอ๋อ
แตะตัวผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบเออผู้หญิงที่เป็นเราเราก็เป็นได้
ครับ มันก็ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ <laughs> คือคือการไม่แตะเนี่ยหมายหมายถึงว่าเราเองอ่ะเราก็ให้เกียรติเขาแล้วเราเราก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นน่ะคือผมอาจจะเป็นแบบผู้ชายผู้ชายที่ที่ไม่ได้ไม่ได้นึกดีกว่าตอนนั้นมันก็เด็กอ่ะเราเราก็แค่เหมือนแบบอยากจะเหมือนให้เกียรติเขามีมีสเปซให้มันชัดเจนมากกว่า
เนาะ
โอเค
ไปค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ค่ะ